กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็พบกับรายการ SCD นะครับ ตอนนี้อยู่ใน Playlist Game นะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม Minecraft Pocket Edition นะครับผม ใน part ที่ 2 นะครับ part ที่แล้วเป็น part ที่ 1.5 นะครับ มาพอดี part ที่แล้วพูดผิดไปนะฮะ part นี้เป็น part ที่ 2 นะครับ พอดีเมื่อคลิปที่แล้วผมพูดค้างไว้ว่าผมจะทำที่ Enchant นะครับผมที่ Enchant ก็ ผมต้องใช้หนังวัวเป็นจำนวนมากครับ ตอนนี้ก็ได้ฟาร์มมาแล้วครับ ฟาร์มจนแบบว่า โอ้โห วัวนี่แบบ นะฮะหมดเกือบจะหมดโลกนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวโอเคขอกลับไปหน้าหลักแป๊บ นี่คือดีไซน์บ้านแบบใหม่นะครับผม นี่คือ ไม่ต้องสนใจนะ นี่คือที่เอาไว้ อันนี้กล่องนี้เอาไว้ใส่ถ่าน กล่องนี้ไว้ใส่ item ที่อยากจะเผาว่านี่คือ กล่องที่เผา item เสร็จแล้วนะฮะ นี่ผมเผาอิฐไว้นะฮะ โอเค เดี๋ยว let's go เอ๊ะ ผมปรับเป็นอะไรเนี่ย ผมปรับเป็น easy ก่อนแล้วกัน โอเค ชอบ ชชช ผมจะดูว่าผมฟาร์มวัวตรงไหนนะ นี่เนี่ยผมฟาร์มวัวตรงนี้นะฮะ ผมไม่ได้ฟาร์มข้างในนั้นนะครับ เพราะว่าข้างในนั้นมันขี้เกียจวิ่งนะฮะ ฟาร์มอะไรแบบรูเล็กๆนะครับผม โอเคครับผมเนี่ยผมก็ปิดประตูไอเวนี่ไปก่อนเพราะว่าทำให้เครื่องผม lag นะครับผม โอเค มาเรามาดูกันว่าเจ้า ตัว enchant นี่ทำไงครับผม เดี๋ยวขอทำ crafting table เฮ้ย ในบ้านก็มีด้วยว่ะไม่ต้องทำใหม่ โอเคโอเคโอเค บัมบัมบัม เอชะ ต้องเปิด2ประตู ปิดประตูเดียวอย่างเงี้ย โอเค อ่ะ โอเค ต้องไหนวะ ไหนวะเนยนี่ไง ต้องใช้ diamond 2 เม็ด ผมมีเรียแล้ว หนังสือ1เล่ม ผมมีหนังสือเรียบร้อย obsidian ใช่ป่ะ obsidian อีก4ก้อนนะฮะ obsidian หาจากไหนไหมครับ ไม่ต้องลงดันครับผมนะฮะ เห็นในประตูเวนี่ไหมครับ ขุดไปเลยครับผม เราไปขุดใหม่ก็ได้ เพราะผมยังไม่พร้อมไม่ไปตอนนี้ ไปเข้าไปแล้วรอบนึงครับผมเข้าไปแล้วแม่งโอ้โห หน้าผาพอดีเลย <laughs> ดีหน้าแม่งไม่เหมือนในคอมที่ผมเล่นนะ เล่นในคอมนี้แบบ แม่งไปโผล่กลางลาวาโอ้โหผมนี่เครียดเลย และแบบรอบนั้นแม่งเตรียมของไปครบเลยแบบ ที่ขุดอะไรเงี้ยแบบโอ้โหแบบเต็มแม็กแบบว่าคือไปทีนี้แบบได้ต้องได้ของมาเยอะนะฮะ คือแบบแม่งอารมณ์ประมาณแบบเงี้ยผมวิ่งไปเงี้ยวิ่งไปปุ๊บเนี่ยข้างหน้าเป็นลาวาไม่รู้เนี่ยแม่งมืดๆอยู่วิ่งไปแม่งลงลาวาตายอะไรเงี้ยโอ้โหโคตรเสียดายของนะรอบนั้น นะฮะ เดี๋ยวก็จะ <coughs> ทำเป็น ปรุงยานะครับผมเป็นอะไรที่ผมชอบปรุงยานะครับผมเพราะจะติดยานะครับ <laughs> เป็นอะไรของคุณเนี่ยโอเคครับได้ obsidian มา4ก้อนแล้วครับผม ขอเล็งกัน มา2ประตูป่ะ2ประตูขออนุญาตครับขออนุญาตขออภัย <laughs> ขออภัยที่อาจจะทำให้เวียนหัว ไอตัว enchant เนี่ยครับกดไปเลย ตึง และสิ่งสำคัญมันต้องมีไอ้นี่ป่ะ มันต้องมีไอเขาเรียกว่าอะไรชั้นหนังสือใช่ป่ะ มีหนังสือกัน กระดาษทำกระดาษ นี่ผมมี sugar cane เยอะนะฮะ ทำแม่งหมดเลยนะฮะแล้วก็ได้หนังสือมา กดแม่งให้หมดไม่สนใจกี่เล่มก็ช่าง ได้บล็อกอันนี้มากี่บล็อกวะ6บล็อกอ่ะ เราจะที่เอ็นชาไว้ไหนดีฮะเดี๋ยวนะนี่ผมเอานี้เป็น ก่อสร้างเนี่ย นี่ เดี๋ยวขออนุญาต อ๋อ โอเคดี8ก้อนมา อ๋อ ว่าไหนเดี๋ยวว่าที่เอนชันเนี่ยเอาแบบสุดหรูๆนั่นแล้วกันมาตั้งไว้หน้าบ้านแม่งเลย เอนชันที่ต้องมาหน้าบ้าน ขออนุญาตสร้างแป๊บหนึ่ง แบบมีแบบปูอิฐอิฐแดง ดูขลังเลย นี่ มันได้แค่เลเวลอะไร มันต้องวางกี่บล็อกวะผมไม่รู้อะ หนึ่ง เอาไป เดี๋ยว เอาเข้าไป พังไม่ได้เดี๋ยว มันใช้เท่าไหร่วะลืม เฮ้ ลองเอาไปดิ ต้องใช้ลาพีชด้วยนี่หว่าเดี๋ยวที่ขุดไม้ ลาพีช เจอประมาณ ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งตกลาวาหายนี่ไงลาพีชเอาลาพีชไปด้วยไม่เอาดินไว้เอาลาพีช เดี๋ยวผมว่าผมต้องไปเก็บชูการ์เคนเพิ่มมาทำกระดาษ วิ่งไปวิ่งมานะฮะ คลิปนี้แบบยาวๆเลยทำไอ้โต๊ะเวนนี่นะฮะผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องใช้อะไรเท่าไหร่นะฮะ ลองดิ เวล1เวล2อ่ะไม่เอาไม่คุ้ม มาโอเค <coughs> มอน นี่ชูการ์เคนนะครับ ปลูกไว้เยอะนะฮะ ปลูกรับสระอะไรนะ ตามจริงมันมีแค่ 4-5 ต้นนะผมไม่ปลูกเอง เก็บ ขุดแบบไม่คิดชีวิตนะฮะ ค้างเร็วปะ โทรศัพท์ที่ผมใช้คือโทรศัพท์รุ่นTrue Smart 4G นะครับ 5.0 เผื่อใครสงสัยนะครับผมใช้ ก็อยากจะได้ ASUS มาเหมือนกันนะใครขายก็ติดต่อมา inbox นะครับผมอยากซื้อ ASUS อยู่เหมือนกันนะใครมี ASUS ขายนะราคาแบบย่อมเยาพอสมควรแล้วกันตอนนี้ไม่มีตังค์นะครับผม อ้าวเป็นแล้วมะ What the fuck อ๋อโอเคกันมาแล้ว มันชอบเป็นเงี้ยผมก็ไม่รู้มันเป็นหาอะไร ไอเทมตกน้ำมันมีเสียงเหรอวะ ผมเพิ่งเคยรู้นะ โอ้ย ไอเทมตกน้ำไม่มีเสียงเลยเฮ้ย เล่นมาตั้งนานกูเพิ่งรู้เนี่ย อะไรวะ อ้าว ชิบหายแล้วใกล้มืดแล้ว โอ้ย แยกย้ายไปนอน เอ้ย เออเชอ ขอไปย้ายไปนอนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมอนเกิดไม่ดีไม่ดี ว้า นอนไม่ได้ เฮ้ย ได้ยินเสียงไข่ไก่นะฮะ กดรัวๆ กดรัวๆ ฝัดแบบรัวๆ เอ๊ะ มันนานจังวะ อ๋อ น้อยละ โอเค โอ้ ไข่ใหญ่เลยวะ ไก่ผม มีประมาณสัก10 11 20 ตัวมั้ง ไม่รู้นะ ฮะ ทำอะไรอีกวะ <coughs> ทำกระดาษก่อนนะแรก บวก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  ไปแล้วหนังสือ บวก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  ลืม ไม้แปรรูป กดแบบรัวๆได้อีก5อัน เอ้ย พอไหมเนาะ มันต้องใช้กี่อันวะ ผมไม่รู้นะเนี่ย จริงๆผมแบบมั่วเลยเนี่ย มั่วสุดเลยเนี่ย ใช้กี่อันวะ อ้าว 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 เอ๊ะ มันต้องใช้ยังไงวะ มันใช้ไงวะเนี่ย ผมไม่เข้าใจ <laughs> ผมชักไม่เข้าใจแล้ว มันใช้ไงอ่ะ มันใช้ไง หรือว่ามันต้องวางใต้นี้ เดี๋ยวลอง มัวละ มัวละ มัวละกู เอาเว้ย ชุด หรือว่าได้แค่ชุดเกราะ เฮ้ย มันเป็นแรงมันวะ เปลี่ยน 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 ชุดเกราะทองมา เนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ย ไม่ให้ทำไงวะ ใครรู้บ้าง บอกว่าเฟลนะ ร้องไห้เลยนะเนี่ย เฮ้ย ชาไม่ได้ เป็นไรวะ หมดบ้านแล้วฮะ แบบอีก5บล็อก เอ็นจานไม่ได้วะ อ๋อไอคลิปหายงงตั้งนานอะไรวะมันใช้ลาพีนี่เอง โด โอ้โหต้องงงเลยเวียนเลย อ๋อ แม่ง ต้องวางลาพีก่อนด้วยโอ้โหแม่งซับซ้อนโคตร อ๋อไม้หมดอะชีวิตกูมีแค่เนี้ยลาพีเนี่ย แยกสูตรออกมา ให้32ก้อนโอ้โหชีวิตกู37จะมาทำที่ขุด ชาน โอ้ยอันแรก เปียะเปียะมาวาง วางไม่ให้หมดเลย ใส่ไป เฮ้ยเชี่ย ยัง เอาที่อะไรดิ เฮ้ยแบงแบตหมด เฮ้ย เอาไหมเอาครับผม Unbreaking 1 What the fuck อะไรกัน Unbreaking เหรอ โอ้อะไรวะ อะไรอ่ะ โอ้อะไรอ่ะ อะไรวะ เนี่ยอะไร enchant เกาะด้วยนะฮะรอบนี้มา เอาไป ออกเสื้อ3ไปกางเกงเฮ้ย โอเค เวลกูเลยแค่นี้เลย ดูดิมันจะฟุ้งฟิ้งไหมเวลาใส่ปาบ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  เรามากับนี่เรามากับที่ขุดเลยเนอะ นี่คือ ที่ขุด unbreaking 1โอ้โหแม่งโคตรกระหลัวเลย อะไรวะ จะได้ silk touch อ่ะ มันไม่ได้ silk touch วะ โอ้ย โอ้ย นะครับวันนี้ก็คงจะจบไปแค่นี้ฮะ หลังจากที่ fail นะฮะในการทำที่ enchant นะครับก็ขอบอกอะไรอย่างหนึ่งไว้นะเป็น trick นะพิเศษนะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะฮะเดี๋ยวผมนี่ลอง นี่ของเยอะใช่ป่ะ นี่ทุบของให้ดูเลยทุบกล่อง ไม่ใช่มือทุบป่ะมีขวานไหม ขวานก็พัง ทุบมือเปล่าไปแล้ว ทำอะไรให้ดูนะฮะเผื่อคนนี้ยังไม่รู้นะนี่แบบของแบบล้นคลังอะไรอย่างงี้ ชิบหายละ หีบอยู่ไหน เฮ้ยหีบไหน เดี๋ยว นี่ครับสมมติว่าเรามีของอยู่ข้างนอกตัวนะฮะเนี่ยให้ยืนตรงนี้มีของนะฮะ แล้วก็กดไปที่หีบนะฮะ แล้วจากนั้นกดค้างกดไอเทมอะไรก็ได้ค้างหนึ่งชิ้นนะฮะกดค้างว่า ปั๊บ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 นี่มันจะไหลเข้ามาอัตโนมัตินะฮะนี่ไงอ๋อ สำหรับใครยังไม่รู้นะฮะว่าสามารถทำอย่างนี้ได้นะครับผมว่าหีบไปไหนวะ เอา ชิบหายของเต็มเอา แม่งไอหมวกที่ drop ฟรีๆแม่งจะดีกว่าไอทำเองอีกนะเนี่ย โอ้ย fail โคตรเลย เก็บของก่อน เฮ้ย นะครับ อ้าวทำไมกูเก็บไม่ได้ โอ้ช่างมัน เก็บ โอเคครับอ่ะ เนาะโชว์หน่อยโชว์ตัวหน่อย ปั๊บ นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเจอกัน playlist หน้าครับผมโอเคนะครับฝากกด like Subscribe ด้วยนะครับผม นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมช่องน้องใหม่ไซเลนเขาก็ได้ครับผมอย่าลืมชื่อนี้นะฮะฝากให้เพื่อนๆมาติดตามกันแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน playlist หน้าสวัสดีครับบลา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 